ทุกโต๊ะสั่งโทมาฮอคครับทุกโต๊ะ
ปีแรกที่ Cocotte เปิดย่างไปกี่อัน 5 ตัน นี่เรียกได้ว่าวงการเนื้อวัวสั่นสะเทือนเลย เขาขายโทมาฮอกมา 20,000 กว่าโล อร่อย สวัสดีครับคุณผู้ชมกับรายการซอสเรื่องราวกินได้อีกครั้งผมไอแทนแทนไรเทมทานครับ วันนี้ขอบคุณครับ EP นี้มีสปอนเซอร์ใจดีเหมือนเดิม นี่ Food Panda Panda ชวนกิน วันนี้นะ เราอยู่กันที่สุขุมวิท 39 เป็นหนึ่งในร้าน เรียกได้ว่าได้ Panda Award คือติดอันดับร้านที่ขายดีมากๆ Food Panda ทั้งเรื่องของจำนวนคนสั่ง เรื่องของการรีวิว คนโหวตเรตติ้งต่างๆนานา ในเมื่อเราอยู่บ้านกันมานาน เราเชื่อว่ามีหลาย ๆ อย่างที่คุณผู้ชมนึกถึงอยากกิน แล้วแบบทุกวันนี้กดเวลากด foodpanda ก็อาจจะกินแบบอาหารจานเดียวอาหารตามสั่งอะไรง่าย ๆ วันนี้เราเลยจะเป็นธีมที่บอกว่าถ้าอยู่บ้านแล้วอยากกินสเต็กเลย ถ้าอยากกินสเต็กเนี่ยอะไรคือสุดยอดสเต็กที่สามารถหาได้บน Delivery Platform อย่าง Food Panda EP นี้มี 2 ร้าน ซึ่งร้านแรกที่เราจะมาในวันนี้อารัมภบทมาซะยาวเราอยู่ที่ 39 นะ ร้านนี้คือร้านที่ขายโทมาฮอกเยอะที่สุดในประเทศไทย ที่นี่ขายโทมาฮอกปีแรกที่เปิดคือ 5 ตัน
5,000 กิโล
5,000 กิโล คุณผู้ชมตอนนี้เข้ามาอยู่ในร้าน Cocotte ไอขอย้ำอีกทีหนึ่งอ่านว่าโคคอต
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
แนะนำตัวเลย
ผมเป็นเชฟต้องครับผมจากร้าน Cocotte ครับผม
เชฟต้องตอนนี้คือคนดูแลเรื่องของอาหาร
ใช่ครับผมตอนนี้
ในโคคอตเพราะนี่ครับ นี่คืออยู่มาตั้งแต่ร้านเปิดมากี่ปีแล้ว
เปิดมา5 ปีแล้วครับ
55 25 25,000 กิโลเขาขายโทมาฮอกมา 20,000 กว่าโลใครทำได้ คือเรื่องราวในการขายโทมาฮอกปีละ 5 ตันเนี่ยนี่มันคือเรื่องราวที่แบบหนึ่งในสุดยอดของวงการสเต็กบ้านเราสั่นสะเทือนหมด อันนี้เรากำลังทำอะไรอยู่ครับเชฟ
กำลังทำไก่เปริโกแดงครับผม
เป
เปริโกแดง
ริกเดน
ใช่ครับเป็นไก่ใช่ครับเป็นภาษาฝรั่งเศสเป็นชื่อเมืองนะครับเดี๋ยวเราจะยัดไส้อันนี้เป็นฟอยกากับทรัฟเฟิล
เป็นภาษาฝรั่งเศส อ๋อเรามีเขาจะมีตับห่านข้างในคุณผู้ชมเขาจะตับห่านยัดไส้เข้าไปอยู่ในไก่
ใช่ครับผมอยู่ใต้ผิวหนังมันแล้วเอาเข้าไปอบ
นี่คือการรวมร่าง เอาตับไก่ออก แล้วเอาตับห่านยัดเข้าไปในไก่
ใส่วิญญาณห่านเข้าไปในไก่
อ่ะ
นี่เชฟทำอะไรครับ
ลอกหนัง
ใช่ครับ
เมนูนี้ปกติแล้วคือใช้เวลาทำนานที่สุดในเมนูทั้งหมดถูกไหม
ใช่ครับผม
เมนูนี้เชฟบอกทำ1 ชั่วโมงเต็มแต่ปกติลูกค้ามาต้องรอชั่วโมงไหมหรือว่าเชฟมีทำทิ้งไว้ก่อน
ส่วนมากจะให้ลูกค้าออเดอร์ล่วงหน้าครับ
อ๋ออันนี้เป็นเมนู pre-order แต่ไม่ใช่ไฮไลท์เราอ่ะมันอยู่ที่เมนูอื่น นี่คือจริงๆไฮไลท์ของเราที่มาวันนี้ทำไมถึงเป็นโทมาฮอกที่นี่ นี่ว่าที่นี่เป็นร้านที่ทำโทมาฮอกได้ดี 2 ที่นี่เลือกเนื้อได้ดี 3 ที่นี่มีการนำเสนอรูปแบบให้เกิดไวรัลหรือสิ่งต่างๆได้ดีแบบเอาเหมือนยกตัวอย่างแบบ Salt Bae เขาแบบทำโทมาฮอกแล้วคนก็อยากดูใช่ไหม
เกลือ
ที่นี่เขาก็แบบมีทรงของเขาอะ
ตัวนี้เป็นวากิวครับผมเป็น import จากออสเตรเลียครับผม
ก็คือ Australian วากิว
ใช่ครับผมเป็นเนื้อสดครับผม
เขาอยากนำเสนอเนื้อที่มันมาจากออสเตรเลียโดยตรงแล้วก็ย่างนี่ย่างตรงนี้
ใช่ครับผม
นี่
เตาถ่านครับ
เตาถ่านจริงๆเลย
ปกติใน foodpanda อะไรเงี้ยมีสั่งได้ไหมหรือกินที่ได้ก็ประมาณ
สั่งได้ครับสั่งได้ครับผม
แต่ว่าก็อาจจะต้องอยู่กันหลายคนนิดนึงเพราะว่ามัน 1.4 กิโลวันนี้กูจะถือกัด อ่ะได้
จัดไปครับผม
ทำไมต้องทุบครับเชฟ
ทุบเพื่อให้ร่นระยะเวลาในการ cooking ในร้านอาหารเนี่ยมันไม่อยากเวลา cooking มันนานนะครับเราต้องร่นระยะเวลาเพื่อที่ลูกค้าจะได้ ทานได้เร็วที่สุด
ปกติต้องล่วงหน้าประมาณกี่นาที
อันนี้พูดถึงมาถึงที่ร้านสั่งได้เลยก็ใช้เวลาประมาณ45นาที
อ่า
ครึ่งชั่วโมงถึง45นาที
ถ้าสำหรับคนสั่ง Delivery ไปที่บ้านล่ะ
ก็ประมาณ45นาทีครับผม น้ำมันธรรมดานี่แหละครับ ช่วยมันนิดนึง ถ้า 1.4 ส่วนมากก็จะ2คน3คนนะครับ
เราเริ่มจานแรกนี่คือจานที่เขาตั้งใจเอามาให้แบบ เปิดต่อมรับรสนี่อันนี้คือเซวิเช่
ใน
มันเป็นอาหารที่มาจากทาง
เมดิเตอร์เรเนียน
เปรูมันก็คือยำแบบ ยำอาหารทะเลอะ
อ่า
แบบมีปลา มีหอย scallop ส่วนจานที่อยู่ข้างๆอันนี้คิดว่าคุณผู้ชมน่าจะตื่นตาตื่นใจไม่แพ้กูเนี่ย
คืออะไรครับ
มันคือขนมปังแล้ววางมาบนหน้า
อูนิ
อูนิจะไปร้านอาหารญี่ปุ่นใช่ไหมมึงมานี่
มีให้หมด
ทุกคนกินสเต็กไม่เป็นไรมึงมานี่มีให้หมดทุกอย่าง ยกเว้นที่จอดรถเพราะฉะนั้นถ้าเกิดไม่อยากหาที่จอดรถสั่งที่ไหน
foodpanda ครับ
สั่ง foodpanda ไปกินที่บ้านแล้วเดี๋ยวนี้ไม่ได้สั่งเปล่าๆ foodpanda เขาบอกตอนนี้มีโปรโมชั่นเยอะแยะเลย
อ่า
มีตั้งแต่แบบโอ้โหรับส่วนลดสูงสุด 70% ลุ้น
อ่า
iPhone ด้วยเหรอ
ใช่
ลุ้นทองด้วยเหรอ
ใช่
โอ้โหนี่สั่งแล้วลุ้นโทรศัพท์ลุ้นทองคำ
ใช่
ครับผม
มาแล้ว
เพื่อคุณผู้ชม รายการเราต้องขึ้นท่าไหนขึ้นท่านี้เหรอ
อ่า เหลือแค่เข้าปากแล้ว
อร่อย คือเอาง่ายๆมันสมกับที่ขายได้ปีละ5 ตันแล้ว เพราะว่าในบรรดาโทมาฮอคของกรุงเทพอ่ะ นี่ก็เรียกได้ว่าหาตัวจับยากเพราะว่า เนื้อ Australian เรียกได้มาตรฐานโลกของเขาอยู่แล้วเขาส่งทั้งโลกใช่ป่ะแต่ว่ามันมาเจอการย่างเจอฝีมืออะไรต่างๆนานาของเชฟ มันแบบ มันนุ่ม แต่มันยังเหลือ texture ของ เนื้อให้เคี้ยวอยู่มันไม่แค่แบบ นุ่มกะโหลกกะลาอาราเล่หายไปจากปากเลย
เนื้อเป็นเนื้อ
มันไม่ได้มาแค่โทมาฮอคมันมีซอสด้วย1 2 3อันนี้เป็นอะไรครับ
ครับผม
Béarnaise blue cheese sauce ก็มา pepper sauce ก็มีเพราะฉะนั้นใครที่แบบอ่ะ กินสเต็กแล้วชอบกินแบบ ซอสนู่นนั่นนี่ก็ดูเรื่องราวกินได้นะซอสเหมือนกัน อันนี้เป็นเมนูใหม่ โอ้ หอม
เป็นไง
เสิร์ฟกับซอสทรัฟเฟิลแล้วก็ truffle mash ครับผม
หอมจัด ดีจัด เอาเวลาพูดถึงแบบไก่ยัดไส้มึงคิดว่าจะยัดที่ไหน
ในตัว
ในตัวไก่ถูกไหมเขายัดอยู่ระหว่างตรงนี้
ในหนัง
อยู่ในหนัง ไก่ที่นี่แบบแต่ก็ไม่ใช่ว่าโทมาฮอคมันไม่พิเศษนะมันอร่อยมากอยู่แล้วเพราะนั้นเราละไว้ในฐานที่เข้าใจว่าถ้าอยากสั่งโทมาฮอคที่แบบแน่นอนปลอดภัยอร่อยกินได้แน่ๆ Cocotte แล้วเราจะกระโดดจากร้านที่ขายโทมาฮอคอันดับหนึ่งในเมืองไทย ไปร้านสเต็ก ที่เรียกได้ว่ายอดขายรวม ของเนื้อ สูงสุดในเมืองไทยแล้วเดี๋ยวเราเจอกันที่ร้านถัดไปร้านนั้นจะเป็นร้านอะไรรอดู
ก่อนจะไปต่อร้านที่ 2 กับ Panda ชวนกินในวันนี้ วันนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษมาให้สำหรับแฟนๆ ซอสเรื่องราวกินได้ เมื่อทุกท่านสั่งมื้ออร่อยผ่าน foodpanda และฟังก์ชัน Pick Up ในแอป foodpanda ที่สามารถไปรับอาหารเองได้ที่ร้าน ขั้นต่ำ 150 บาทขึ้นไป แค่กดเลือกเวลาที่ไปรับอาหาร ก็ไม่ต้องรอคิวให้เสียเวลา ยิ่งช่วงนี้ดีสุดๆ เพราะ foodpanda เขามีแคมเปญเฮงๆ มากมายมาฝาก กับแคมเปญ foodpanda 3 โชคมหาเฮงลุ้นรางวัลกว่า 6 ล้านบาท แจกเยอะ แจกจริงกว่า 3,000 รางวัล ง่ายๆ แค่สั่งของอร่อยกับ foodpanda ไม่ว่าจะใช้ฟังก์ชัน pick-up รับอาหารเองที่ร้าน หรือสั่งไปส่งถึงที่ก็มีสิทธิ์ลุ้นโชคทั้ง 3 ชั้น โชคที่ 1 ส่วนลดร้านอาหาร โชคที่ 2 ลุ้น iPhone หรือโค้ดส่วนลดทุกวัน โชคที่ 3 ลุ้นทองคำแท่งทุกสัปดาห์ ตั้งแต่ 18 ตุลาคม ถึง 17 ธันวาคม 2564 สามารถอ่านเงื่อนไขเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้เลยครับ foodpanda สั่งกินทุกมื้อ เสิร์ฟโชคทุกวัน ส่วนแพนด้าชวนกินร้านที่ 2 จะเป็นอะไร ไปติดตามชมกันได้เลย
วันนี้ร้านที่ 2 ของ Panda ชวนกินเราอยู่กันที่นี่เลย Arno's Butcher and Eatery หลายคนคงเคยได้ยินชื่อร้านนี้เป็นอย่างดีเพราะว่าเราเปิดไปแล้วนะว่านี่คือหนึ่งในร้านสเต็กที่เรียกได้ว่าขายสเต็กเยอะที่สุดในเมืองไทยร้านหนึ่งเพราะว่าเขาไม่ได้มีแค่ที่นี่ไงเขามีสาขานู่นนั่นนี่นู่นนั่นนี่เพราะฉะนั้นยอดรวมของการขายเนื้อสเต็กของเขารวมถึงไซส์ของขนาดของร้านที่ใหญ่ขนาดนี้เราเลยกล้าพูดได้ว่าเขาคือร้านสเต็กที่ขายดีที่สุดในเมืองไทยร้านหนึ่งแล้วร้านนี้เขาก็เป็นหนึ่งในร้านที่อยู่ใน foodpanda ด้วยสามารถกดคิดดูนี่วันที่2ล้าน EP นี้สามารถสั่งสเต็กไปกินที่บ้านได้จากการกดแค่เพียงปลายนิ้วไปรับที่ร้านมีโอกาสได้ส่วนลดสูงสุด 70% เข้ามาข้างในกันดีกว่า ให้กวาดตาดูรอบๆก่อน ว่าร้านใหญ่ขนาดไหนอีกนิดเดียวจะศูนย์อาหารแล้ว วิธีการขายสเต็กของที่นี่ก็คือลูกค้าจะเข้ามายืนเลือกเนื้อตรงนี้เห็นไหมซึ่งวันนี้ถือว่าน้อย
น้อยครับ
ปกติจะเรียงกันแบบเป็นตับเลย
ใช่ครับ
แล้วก็จะมีเป็นเกรดของมันว่าอย่างสมมติยกตัวอย่าง Rib Eye 540 บาทต่อ 100 กรัม เท่ากับกิโลละก็ 5,400 บาท Rib Eye กิโลละ 4,400 บาทก็มีราคาลดหลั่นกันไปตามระยะเวลาในการ age
ไดเอทครับผม
รายละเอียดทั้งหมดเลย
ครับ
ซึ่งยิ่งเลขมากก็จะยิ่งแพงวันนี้การเอจเนื้อของที่นี่มีอายุตั้งแต่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่
ตั้งแต่ 45 วันถึง 120 วันครับ
120 วันคือนานสุด
นานสุดแต่ถ้าจะมี special คือ 180 วัน
เห็นไหม แล้ววันนี้เราจะกินอะไรกัน
วันนี้เรากิน prime rib 80 วันครับ
วันนี้ฐานะที่เรามาเพราะ foodpanda เป็นสปอนเซอร์เราเลือกร้านที่ foodpanda มีบริการ Delivery แล้วเข้าข่ายที่ไอแทนบอกว่านี่คือผ่านซอสเรื่องราวกินได้มาได้แน่ๆแล้วก็ตามคอนเซปต์คือเทปนี้เป็นสุดยอดร้านสเต็กเราไปร้านสเต็กที่ขายโทมาฮอกเยอะเป็นอันดับหนึ่งของเมืองไทยไปแล้ววันนี้เรามาร้านที่เรียกได้ว่าขายสเต็กทั้งหมดเนี่ยเยอะเป็นอันดับหนึ่งของเมืองไทยพูดได้ไหม
ใช่ครับ
พี่เล่าเลยดีกว่า peak เนี่ยขายปีละกี่ตัน
เป็นเดือนดีกว่าครับถ้าเป็นเดือนนี่อย่างน้อยๆเกือบ10 ตันครับ
งั้นเลือกเนื้อชิ้นอะไรมาให้ครับ
อันนี้เป็น prime rib 80 วันครับ
ชิ้นนี้นี่ราคาประมาณเท่าไหร่
ชิ้นนี้ตกอยู่ที่ประมาณพันต้นๆครับ เราจะย่างไว้ให้ได้สีสองข้างแล้วก็พักทิ้งไว้ประมาณ 10-15 นาทีเพื่อให้เลือดตกออกมาแล้วก็จะไม่มีกลิ่นคาวความฉ่ำของเนื้อจะออกมามากขึ้นอย่างเดลิเวอรี่เราจะย่าง rare ให้ครับย่าง rare ให้แล้วก็เพื่อไปถึงลูกค้าปุ๊บจะสุกเป็น medium rare พอดี
พี่มนตรีสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเราคืออะไร
ส่วนนี้เป็น prime rib กับ 80 วัน
Prime rib 80 วัน
ครับผม
แล้วมันพิเศษยังไง 80 วันทำไมวันนี้ถึงเราบอกแล้วเราเป็น Best Steak EP ทำไมพี่มนตรีถึงใจ กล้าเลือก 80 วันมาสู้กับสเต็กที่เราไปถ่ายมาอีกร้าน
80 วันตัวนี้เป็นตัวที่ popular ของเราที่สุดครับจะมีความนุ่มแล้วก็กลิ่นจะไม่แรงมากเหมือนตัว 120 วันครับผมแล้วตัวที่เลือกมาให้คือเป็นส่วนติดกระดูกที่เป็นส่วนนิยมของลูกค้าชอบมากครับตัวนี้
มันเป็นเนื้อวัวสายพันธุ์อะไร
ชาโลเล่ครับ
ชาโลเล่
ครับ
เลี้ยงที่ไหนบ้านเราไหมเนื้อวัวไทย
บ้านเราครับผมบ้านเราครับ
อ๋อเป็นชาโลเล่ที่อยู่ในเมืองไทยเลย
ใช่ครับผม
โอเคเดี๋ยวจะกินแล้วขอบคุณพี่มนตรีมาก ตั้งแต่เราเดินเข้ามาจากประตูถึงตรงเนี้ยกูยังไม่พูดเลยว่าลุงที่ว่านี่ชื่ออะไร ลุงชื่ออาโน ตั้งแต่นี่เลย Terminator จนไปถึงเป็นผู้การรัฐ
ไม่ใช่แล้วนั่นหนัง
นั่นอาโนชวาสเนเกอร์ นี่อีกอันนึงอาโนแครี
ก็คุณอโนเขาจะเก่งเรื่อง butcher ที่เมืองนอกในอเมริกา แล้วก็มาเปิดร้านในเมืองไทยอยากขายเนื้อให้คนไทยตัดแต่งครับผมแล้วก็ลูกค้าบอกว่าอยากไม่ลองย่างดูมั่งเสิร์ฟก็เลยลองทำย่างดูแต่ปุ๊บย่างเสร็จปุ๊บลูกค้าชอบ ก็เลยเป็นที่มาเปิดต่อเนื่องมาเรื่อยๆครับ
คือมันไม่ได้นุ่มขนาดนั้น เคี้ยวหน่อย แต่ว่ากลิ่นมันคือแบบ เรียกว่านี่มันคือหนึ่งในสเต็กที่กลิ่นดีจัดดีแบบดีมากๆ นี่ก๋วยเตี๋ยวเรือเหรอก๋วยเตี๋ยวเนื้อจากอาโนไทย อ๋อ แล้วนี่เบอร์เกอร์จากอาโนเบอร์เกอร์
ใช่ครับ
สเต็กจากอาโนบุชเชอรี่
ใช่ครับ
โอ้นี่พี่เอา EP เดียวคุ้มเลยพี่มา3ร้านเลยเหรอ พี่มนตรีนี่กี่บาทครับก๋วยเตี๋ยวเรือ
อันนี้140 บาทครับ
ถามจริง อันนี้ยกให้ดูเทียบกับหน้า เอาถึงแม้หน้ากูจะเล็ก แต่ว่าแบบให้คุณดูว่าแบบก๋วยเตี๋ยวเรือมันใหญ่ชามใหญ่สุดๆ น้ำก๋วยเตี๋ยวเรือแบบเข้มข้นนะ เมื่อกี้เราใช้ช้อนกับส้อมกินก๋วยเตี๋ยวเรือไปแล้ว เดี๋ยวคนนี้ใช้ตะเกียบกินสปาเกตตี้ บอกไว้สำหรับใครที่ไม่กินสเต็กหรือมารู้สึกว่าสเต็กมันหนักไป มาอาโนหรือกดสั่ง foodpanda ไปที่บ้าน สั่งเลยนะสเต็ก1ชิ้นสำหรับใครไม่กินสเต็กก็สั่งเลยเนี่ยสปาเกตตี้อันนี้คือแบบ คนไทยต้องชอบมากเพราะมันเผ็ดจัดเดี๋ยวเราส่งท้ายด้วยเนื้อ dry age 80 วัน อ่ะคุณผู้ชมหลังจากเรากินกันไปแล้วเราบอกไปแล้วว่าอะไรมันดียังไงใครมารับเองที่ร้าน สามารถกดโค้ดลดสูงสุดได้ถึง 70% มีลุ้นรางวัลด้วยเหรอ
ทั้งทองทั้ง iPhone
ทั้งทองทั้ง iPhone เลยเหรอ โอ้โหเพราะนั้นเราไม่ต้องลุ้นว่าอาหารจะเย็นจะชืดถึงบ้านช้ากี่โมงเราไม่ต้องลุ้นเราลุ้นแค่2อย่างทองกับ iPhone สปอนเซอร์เนี่ยอยากเข้ามาจะวางหมดกะปิน้ำปลาวางเรียงกันหน้าสเต็กให้หมดเลยเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับกด subscribe Sauce เรื่องราวกินได้ใน YouTube กดไลค์แฟนเพจ Brand Think กดไลค์แฟนเพจ iTan ทันรัชทานกดติดตาม Instagram iTan แล้วก็ใครหา YouTube Channel iTan Channel เจอ100ท่านแรกหรือมีรางวัลสัปดาห์หน้าเจอกันวันศุกร์ส่วน EP นี้เจอกันวันพุธทุกพุธตราบใดที่เงินยังไหลมาเทมาอยู่เราจะมี EP พิเศษวันพุธเพราะฉะนั้นช่วยกันแชร์ให้foodpanda เห็นว่าพลังของชาวซอสมันเยอะขนาดไหนแชร์จนเขาอดใจไม่ไหวต้องมาอีก10 EP วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับอ้าว ลุงมาพูดถึงลุงลุงก็มา
สวัสดีครับ
โอ้ I haven't seen you for a long time.
How are you?
I'm fine, thanks. How are you?
Very well. I didn't know it was you. Nobody tell me.
I told you already. I texted you before that I will come here for shoot.
Yeah, but I didn't.
Oh, I miss you so much, uncle.
Mercy too. I'm so happy to see you again.
And thank you that you text me when I was in the hospital.
Yeah, you're my pleasure.
Okay, here's my show. It's called Sauce. It's in YouTube.
I didn't. Oh, you have a new show?
It's very famous. I'm very famous now, uncle.
Oh, sorry, sorry, sorry.
Do you want to take a photo with me?
<laughs>